สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมคอเป็ดกินเองง่ายๆ สูตรนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบ ก่อนไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาละลายตัวแป้งกันก่อนค่ะ ก็ให้เรานำน้ำเปล่านะคะ เทลงไปผสมกับตัวแป้ง พอใส่น้ำลงไปหมดแล้วเราก็จะใช้ตะกร้อมือตีผสมแป้งให้ละลายดีเลยค่ะ พอตีแป้งละลายเข้ากันดีประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนตาถี่หนึ่งรอบ การที่เรากรองแป้งแบบนี้ก็จะช่วยทำให้เนื้อแป้งของเราเนียนขึ้นค่ะ พอกรองแป้งเสร็จเราก็จะพักแป้งไว้ ยี่สิบ นาที เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ การที่เราพักแป้งไว้ก็จะช่วยทำให้แป้งของเรามีความเหนียวและก็นุ่มมากนะคะ ในขณะที่พักแป้งแนะนำให้หาภาชนะมาปิดหรือมาคลุมไว้ด้วยนะคะ กันตัวแป้งโดนลมค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาคนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ เพราะในขั้นตอนที่เราพักแป้งอาจจะทำให้ตัวแป้งตกตะกอนนอนก้นได้ค่ะ เราก็จะนำมาคนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนะ พอเราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำขนมกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะตั้งกระทะเปิดไฟใช้เป็นไฟกลางนะ จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ จากนั้นใส่น้ำเปล่า ตามด้วยแบะแซ การที่เราใส่แบะแซลงไปก็จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเรามีความเหนียวนุ่มหนึบมากค่ะ ส่วนคนที่ไม่มีแบะแซนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ แต่ตัวแป้งจะไม่เหนียวนุ่มเท่ากับเราใส่แบะแซนะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบทุกอย่าง เราก็จะคนไปจนกว่าจะละลายเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ และน้ำตาลก็เดือดขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ในส่วนของน้ำตาลตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะ เราก็จะเคี่ยวไปจนกว่าน้ำตาลของเราจะมีความข้นหนืดกว่านี้ค่ะ ในส่วนของลักษณะน้ำตาลที่ใช้ได้นะคะ ก็จะขึ้นฟองหยาบนะ ให้สังเกตที่ฟองน้ำตาลค่ะ ถ้ามีลักษณะฟองใหญ่แบบนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ เราก็จะเคี่ยวไปจนกว่าน้ำตาลของเราจะขึ้นฟองหยาบกว่านี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เคี่ยวน้ำตาลมาจนข้นหนืดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปผสมกันค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนผสมแป้งให้เข้ากันดีก่อนนะพอคนผสมแป้งเข้ากันดีแล้วเราก็จะทยอยใส่แป้งลงไปผสมกันค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะต้องใส่แป้งลงไปแบบนี้นะคะ ให้เทลงไปเป็นสายแบบนี้นะ อย่าใส่ลงไปทีเดียว เพราะจะทำให้ตัวแป้งของเราจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ มือหนึ่งก็เท มือหนึ่งก็คนแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าตัวแป้งของเราจะหมดนะ ในส่วนของกระทะ ใครที่มีกระทะเทฟลอน แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดกระทะค่ะพอใส่แป้งลงไปหมดแล้วก็แนะนำให้ปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนนะ แป้งของเราจะได้สุกเสมอกันดีค่ะ พอปรับไฟลงเสร็จแล้วเราก็จะกวนแป้งไปจนกว่าจะสุกดีค่ะ พอกวนแป้งมาได้สักพักแป้งของเราก็เริ่มข้นหนืดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะกวนต่อไปจนกว่าแป้งของเราจะจับตัวกันดีค่ะ พอเรากวนแป้งมาจนเข้ากันดีประมาณนี้เราก็จะใส่เป็นน้ำมันพืชลงไปค่ะ ก็จะแบ่งใส่อยู่ที่สองรอบนะ การที่ใส่น้ำมันลงไปแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเราไม่ติดกระทะค่ะ และในขั้นตอนการคนแป้งจะต้องคนให้ถึงก้นกระทะนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ พอกวนแป้งมาจนเข้ากันดีประมาณนี้เราก็จะใส่น้ำมันพืชที่เราแบ่งไว้เมื่อสักครู่ลงไปให้หมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนแป้งไปจนกว่าจะสุกดีเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะ จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้น แป้งของเราจะได้สุกเสมอกันดีทั้งข้างนอกและก็ข้างในค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าตัวแป้งก็ติดกระทะเล็กน้อยนะคะ ส่วนใครที่มีกระทะเทฟลอนแนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนได้เลยนะ ตอนนี้เราก็ได้กวนแป้งมาจนสุกใสดีประมาณนี้แล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะมีความเหนียวหนืดประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟแล้วก็กวนต่อไปจนกว่าแป้งของเราจะคลายร้อนดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กวนแป้งคลายร้อนดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นรูปขนมคอเป็ดกันเลยค่ะ ก็ให้เราเทงาขาวที่คั่วสุกแล้วนะคะ ลงไปในภาชนะ ก็แบ่งไว้ด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งที่เรากวนจนเย็นตัวดีแล้วนะคะ มาเทใส่งาแบบนี้ค่ะ ในส่วนของงาเราก็ได้จัดทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สามารถกดดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ พอใส่ตัวแป้งลงไปหมดเราก็จะนำงามาโรยอีกรอบ การที่เราทำแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเราไม่ติดภาชนะค่ะ พอใส่งาลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือแผ่แป้งให้เป็นแผ่นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ พอกดแผ่แป้งได้เป็นแผ่นทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแบ่งให้ได้สองส่วนค่ะ ส่วนมีดที่ใช้ตัดแป้งแนะนำให้ทาน้ำมันด้วยนะคะ เพื่อกันตัวแป้งติดค่ะ พอเราตัดแบ่งแป้งเสร็จเราก็จะใช้งานะคะโรยลงไปตรงกลาง เพื่อกันตัวแป้งติดค่ะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วตัดลงไปวางค่ะ ก็วางให้ชิดขอบแป้งนะคะ เวลาเราตัดจะได้เห็นตัวไส้ค่ะ ส่วนวิธีการทำถั่วตัดนะคะ เราก็ได้จัดทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็สามารถกดดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ พอวางถั่วตัดลงไปเสร็จแล้วเราก็จะพับแป้งขึ้นมาประกบทับตัวไส้ไว้ค่ะ พอประกบแป้งเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดแบ่งชิ้นขนมกันเลยค่ะ ก็ให้สังเกตที่ตัวไส้นะ ก็ให้เราตัดตามรูปทรงได้เลยค่ะ ย้ำนะในส่วนของมีดแนะนำให้ทาน้ำมันด้วยค่ะ พอตัดแบ่งชิ้นขนมเสร็จเราก็จะนำไปคลุกงาอีกรอบค่ะ เพื่อกันตัวขนมของเราติดกันนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำขนมคอเป็ด สูตรนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากหลายขั้นตอนค่ะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะ ตัวแป้งก็มีความเหนียวนุ่มหนึบหนับมากค่ะ ส่วนตัวไส้ของเราก็หวานกำลังดีนะ เคี้ยวรวมกันก็อร่อยหนึบหนับมากเลยค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้ก็สามารถทำกินทำขายได้ค่ะ ก็เก็บได้หนึ่งสัปดาห์นะคะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสะอาดของบรรจุภัณฑ์ด้วยนะ ใครที่บรรจุสะอาดก็จะสามารถเก็บไว้ได้หนึ่งสัปดาห์ ในขั้นตอนการขึ้นรูปและการบรรจุแนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ จะได้สะอาดค่ะ ขนมของเราก็จะเก็บได้นานนะ โอเคนะ ในวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ